ก็คือว่า ในส่วนของ ตัวรายงานสถานการณ์สุขภาพเนี่ยค่ะเราคิดว่าเรา ไม่มีปัญหาคือเห็นด้วยกับสิ่งที่สรุปมาทั้งหมดแล้วก็ข้อเสนอที่ปรากฏอยู่ในรายงานด้วยนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวคิดว่าอยากจะเสนออะไรที่มันเพิ่มเติมไปจากกรณีของมิงตี้นะคะคือมิงตี้เนี่ยเป็นแค่อาการหนึ่งหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ในสังคมบ้านเราในยุคที่เราอยู่ในสังคมที่เสี่ยงภัยต่อเรื่องของอุบัติภัยทางเคมีและก็เรื่องของมลพิษอุตสาหกรรม ทีนี้คิดว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สะท้อนไปให้เห็นถึงเรื่องของภัยพิบัติจากน้ำมือมนุษย์นะคะหรือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้แต่ในส่วนของที่อยากให้ปรากฏในรายงานสุขภาพของคนไทยในคราวต่อๆไปเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการทำในสิ่งที่เป็นเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะที่ไม่ได้เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะหรือว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากสุขภาวะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลสุขภาพแต่เป็นเรื่องของภาวะความเจ็บป่วยหรือว่าโรคที่เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งอันเนี้ยบ้านเรายังมีการพูดถึงน้อยมากๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการสำรวจนะคะหรือว่าการประเมินสถานการณ์ความเสียหายนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าจากโดยส่วนตัวที่ทำเรื่องนี้มานานพอสมควรก็มีความรู้สึกว่า ภาวะความเจ็บป่วยและความสูญเสียหรือว่าความเสียหายไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจสังคมและอื่นๆก็ตามเนี่ยที่เกิดขึ้นจากสภาวะแวดล้อมที่มันมีปัญหานะคะ หรือว่ามลพิษอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมันรุนแรงมากขึ้น ความเสียหายมันเกิดมากขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าในช่วงแรกๆอาจจะมีความยากลำบากในการหาข้อมูลนะคะก็อาจ จะใช้เป็นกรณีศึกษาหรือว่าเป็นกรณีที่เราจะหยิบขึ้นมาแต่ว่าเป็นภาพสะท้อนถึงเรื่องนี้ในแต่ละปีก็ได้นะคะว่าในแต่ละปีเนี่ยมีเคสไหนบ้างที่มันสะท้อนถึงความเจ็บป่วยทางสุขภาพหรือความสูญเสียทางเศรษฐกิจสุขภาพสังคมสิ่งแวดล้อมที่มันบ่งบอกถึงเป็นเรื่องของความสูญเสียเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมที่มันมีปัญหานะคะอันนี้ก็คิดว่าอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งทีนี้ย้อนกลับมาในประเด็นเรื่องของหมิงตี้นะคะที่ว่าหมิงตี้เองเป็นภาพสะท้อนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็คิดว่าจะมีข้อมูลที่อยากจะเพิ่มเติมใน2ส่วนนะคะเป็นความเห็นที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในตัวรายงาน สักทีเดียวนักนะคะอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ เราเนี่ยอยู่ในยุคของสังคมที่มันมีความเสี่ยงภัยสูงโดยเฉพาะเป็นการเสี่ยงภัยท่ามกลางการพัฒนาอุตสาหกรรมที่มีการผลิตมีการใช้มีการเคลื่อนย้ายมีการจัดการจัดเก็บสารเคมีสูงมากนะคะแล้วก็ ระหว่างกรุงเทพกับปริมณฑลและก็พื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยถือว่าเป็นไข่แดงของการจัดเก็บสารเคมีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราไม่ได้ตระหนักกันก็คือความเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหนยังไงบ้างนะคะ อีกเหมือนกันนะคะคือเหมือนกับหลายๆท่านที่พูดถึงเราจะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเราจะไม่แตะไปถึง รัฐบาลเนี่ยไม่ได้เลยเพราะเรื่องนี้ เรา แต่ละคนจะไม่สามารถเข้าไปจัดการได้มันอยู่ที่ตัวนโยบายตัวเจตจำนงนะคะตัววิสัยทัศน์ของรัฐบาลในแต่ละชุดแต่ละยุคสมัยนะคะเท่าที่เราติดตาม มาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลทหารหรือว่ารัฐบาลไหนที่ใส่ใจกับเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะก้าวไปข้างหน้า ในการพัฒนาทางเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็สร้างสุขภาวะที่ดีให้กับสังคมไทยเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่าเราอยู่ในสังคมที่มันมีความเสี่ยงสูงในเรื่องของอุบัติภัยจากสารเคมีจาก มลพิษอุตสาหกรรมนะคะ ทีนี้เนี่ยตรงนี้มันพอมองเห็นตรงนี้เนี่ยรัฐบาลเองจะต้องมองเห็นความเสี่ยงตรงนี้ทีนี้รัฐบาลจะมองเห็นความเสี่ยงตรงนี้ก็อยู่ที่รัฐบาลเนี่ยเข้าใจมันก่อนว่าความเสี่ยงนี้มันสร้างความเสียหายอย่างไรบ้างนะคะความเสียหายในที่นี้มันคือความเสียหายในภาพรวมของประเทศ คือรัฐบาลอาจจะมองว่าการพัฒนาเศรษฐกิจมันสำคัญมากต้องเดินหน้าต่อไปโดยที่ละทิ้งหรือทอดทิ้งหรือให้ความสำคัญน้อยมากกับการจัดการสิ่งแวดล้อมการคุ้มครองความปลอดภัยของ คนงานชุมชนที่ของ รัฐบาลทั้งหมดนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะทำไมกรณีชาวบ้านจะนะทั้งๆที่เขาไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมเลยทำไมเขา ต้องลุกขึ้นมาคัดค้านโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็คัดค้านมาไม่ต่ำกว่า 20 ปีแล้ว นะคะ เพราะว่าเขาหมดสิ้นความศรัทธาในตัวที่เชื่อใจในรัฐบาลเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการสั่งสมผลงานแย่ๆของรัฐบาลแต่ละยุคแต่ละสมัยนั่นเองก็คือว่าเมื่อเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมลพิษอากาศดินน้ำที่มันเสียหายที่มันเป็นพิษรอบตัวเราเนี่ยหรือว่าอุบัติภัยต่างๆตั้งแต่ยุคสมัยของคลองเตยตามมาด้วยเรื่องของ DST ที่จังหวัดระยองนะคะแล้วก็หมิงตี้เนี่ยไม่มีครั้งไหนเลยที่มันสะท้อนถึงความพร้อมของสังคมไทยที่จะพร้อมจะ รับมือกับภัยพิบัติฉุกเฉินแบบนี้ได้อย่างทันท่วงการและอย่างมีประสิทธิภาพการเยียวยาให้ความใส่ใจต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนชีวิตเล็กๆน้อยๆนะคะหรือว่าการปนเปื้อนของสารเคมีในสิ่งแวดล้อมเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดวิกฤตศรัทธามันไม่มีความ มันมองเป็นความสูญเสียก็ได้นะคะเป็นความสูญเสียที่ใหญ่ในเป็นความสูญเสียในเชิงภาพรวมของประเทศแต่เรายังขาดการวิเคราะห์ความเสียหายในเชิงต้นทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นทุนที่กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่ต้องจ่ายออกไปกับปัญหาเหล่านี้นะคะว่าในแต่ละปีเนี่ยเรามีต้นทุนเนี่ยที่ต้องจ่ายออกไปกับเรื่องของความเจ็บป่วยนะความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายจิตใจความเสียหายทางเศรษฐกิจความเจ็บป่วยของสังคมที่เกิดมาจากสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษหรือว่าอุบัติภัยเหล่านี้เท่าไหร่นะคะแล้วความเจ็บป่วยในรูปของที่มันเป็นพิษภัยแฝงเร้นเป็นพิษภัยที่มันเรื้อรังอย่างเงี้ยมันไม่มีการประเมินความสูญเสียออกมาเมื่อไม่มีการประเมินออกมามันก็จะไม่มีการ ต รับที่ถูกต้องนะคะทีนี้ย้อนกลับมาอีกประเด็นหนึ่งที่คิดว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญควบคู่กันก็คือว่า เราไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะเอามาใช้ประกอบการวางแผนนะคะต้องถามทุกคนในที่นี้ว่าทุกวันนี้เนี่ยเรารู้ไหมว่ากรุงเทพมหานครมีโรงงานอยู่กี่โรงนะคะโรงงานที่มีศักยภาพพร้อมจะระเบิดหรือเกิดไฟไหม้ขึ้นมาในลักษณะคล้ายๆหมิงตี้เนี่ยในกรุงเทพมีไหมนะคะเท่าที่เราสำรวจมีประมาณ100โรงนะคะมันไม่ใช่ไม่มีนะคะกรุงเทพไม่ใช่ไม่มีนะคะรอบๆกรุงเทพเนี่ยจังหวัดปริมณฑลก็มีอีกหลายร้อยโรงเป็นพันโรงก็ว่าได้นะคะทีนี้จากกรณีของหมิงตี้เนี่ยที่มีการเรียกร้องว่า มันควรจะต้องมีการสำรวจสิ่งเหล่านี้ให้ชัดเจนนะคะว่ามีโรงงานเหล่านี้อยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างเก็บสารเคมีอย่างไรและมีความเสี่ยงแค่ไหนมีแผนการจัดการความเสี่ยงหรือไม่นะคะตรงนี้ได้มีการทำแล้ว อย่างเท่าที่เราตามมา1 ปีแล้วไม่มีการทำนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวรายงานสถานการณ์ที่เราเห็นเรื่องของการเสนอเรื่องกฎหมายการพัฒนาฐานข้อมูลหรือว่าที่เรียกว่าร่างกฎหมาย PRTR นะคะ ถ้าประเทศไทยเรามีกฎหมาย PRTR เหมือนอย่างที่อเมริกามีสหภาพยุโรปทั้งหมด30กว่าประเทศมีญี่ปุ่นมีนะคะ และอีกหลายๆประเทศมีเนี่ยเราจะรู้ว่ากรุงเทพและก็รอบๆกรุงเทพเนี่ยมีโรงงานที่มีความเสี่ยงภัยสูงเนี่ยอยู่กี่โรงตั้งอยู่ที่ไหนจัดเก็บสารเคมีอะไรผลิตอะไรปล่อยมลพิษอะไรออกมาบ้างสู่อากาศสู่ดินสู่น้ำนะคะซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราสามารถโยงไปถึงการแก้ไขปัญหา PM 2.5 ได้ง่ายดายขึ้นด้วยนะคะซึ่งถ้าหากว่าเรามีตัวร่างกฎหมาย PRTR ที่อย่างภาคประชาชนเราเสนอสภาไปแล้วเราจะเริ่มรวบรวมรายชื่อ 10,000 รายชื่อในอีกไม่นานนี้นะคะเราหวังว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีการตั้งรับต่อสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นมลพิษอุตสาหกรรมก็ดีภัยพิบัติทางเคมีก็ดีความเสี่ยงในลักษณะแบบนี้แบบเดียวกับมิงตี้ก็ดีมันจะตั้งรับได้ดีขึ้นถ้าประเทศไทยมีกฎหมายแบบ PRTR นะคะก็อันนี้ก็เป็นส่วนย่อๆนะคะนี่ก็พูดไป8 นาทีกว่าแล้วนะคะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คุยกันอีกทีหนึ่งได้ค่ะขอบคุณค่ะ